เธอแน่ทำไมคะทำไม <laughs> เก่งมาก เก่งมาก ใครมานะ ใครมา เอ้ยกึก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  เมื่อกี้ล็อกเพราะว่าไปอยู่ห้องโน้น ไปเตรียมอุปกรณ์ ไม่ล็อกปะล็อกปะ แหมโดมโดม
เห็บมีเปล่าจะได้ให้กินยา
พ่อบอกไอ้ตัวนั้นน่ะมี อ่าถือนะ นั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลง เอ้ย ทำมาก่อน ทำมา หนูก็จะได้กินนะ ยังยังไม่ถึงเวลา นี่มาแคะขี้ตา แคะขี้ตาก่อน แคะขี้ตา เอ้ยขี้ตาเต็มเลย ไม่ไม่มีอาหาร ไม่ไม่ใช่อาหาร ฮะ ไม่ต้อง นะครับ
อะไรโอเลี้ยง
เขาคิดว่ามีอาหาร
จะไปเฝ้าเชียร์ทำไมอ่ะ
เขาได้กิน ได้กินอาหาร
หูตา เฮ้เจอเจอยาสองเม็ดเห็บเกลี้ยง
โน่นพ่อเขาบอกไอ้ตัวนั้นเห็บเต็มเลย
นี่ทุกคน Cheer ตัดผมเอง ช่างตัดผมไม่ได้กินตัง Cheer หรอก
เออ
ตัด
ขนาดดูห้องตัดยังไม่ไปตัดเลย
ตัด ตัดเองทุกคน นี่
นี่ทุกคน อันนี้
ไหนเอาใหม่ อะไร
อันนี้ดีมากทุกคน Cheer ใช้ ซื้อมาหลักร้อยคุ้มโคตร
อืม
ติดแท็ก เอ็น เอส
ชื่ออะไร
เอ็น เอส cut hair haircut ถ่ายรูปไปก็ได้ แต่ดีจริงๆนะ
เดี๋ยว
ใช้มาสองรอบละ ก็ถือว่าได้คืนทุนนะนะตอนนี้ อันนี้จะได้กำไรแล้วเนี่ย
นะ
เออ โอ้ยยุงเริ่มกัดแล้วเว้ยเธอ ไม่ได้เอามันนี่ไง ถ่ายรูปเลย
ไม่ใช่จะค้นหาสิ
อ่ามันจะมีเหรอ
มี
N S T หกหนึ่ง
ต้องเป็นแบตเตอรี่หรือเปล่า
พิมพ์ไม่ครบป่ะ
นี่ไง
ไหนอะ นี่ไงเสร็จแล้ว เพิ่มแล้วกันอ่ะ
อืม คุณคนเขาจะเอา ไหนๆก็ขายแล้วใส่ไปเลย นี่
มันมีแต่เบอร์สามนะ เบอร์สอง ใหญ่สุดน่าจะเบอร์สาม อันนี้เบอร์หนึ่ง โอเคเบอร์สามแล้วกัน Everyone, today I will cut my hair with this haircut. อ่า อ่า เสียงอะไรปั๊มน้ำเหรอ โอ้ ผมยาวอะ My hair is very long. โอเค The last one. โอ้ ten point forty seven A M อ่า โอ้ โอ้ ผมยาวมากทุกคน อันนี้มัน มันไม่ มันไม่ออกอะ มันออกได้แค่นี้ อันนี้เบอร์สาม อายุเออ number three เอาเบอร์สามตัด
ไม่ต้องสั้นมาก
อืม
อืม
ผ่าก่อน ประมาณนี้ I measure
อ่ะ
ที่รักไปไหนปะ ว่าจะให้ตัดข้างหลังให้หน่อย
ไม่ได้ไปอ่ะ อยู่นี่แหละ
โอเค ตัดให้หน่อยได้ปะ
ได้
เชียร์เอาเอาแค่เนี้ยแหละ แล้วเดี๋ยวเชียร์จะซอยอะ เอาข้างหลัง ไอ้ฝั่งนี้เชียร์ตัดไปหน่อยละเดี๋ยวเหลือแค่ฝั่งนี้ นั่นแหละใช้เบอร์สาม ยืนถนัดปะ
โอ้โอ้ ขนาด
กล้องเห็นไหม เอาให้เท่ากับฝั่งนี้นะเธอ
ไม่ใช่
ทรงนี้ดีไหมเธอ ฮะ อะไรเหรอ
ดูสิ
ได้แล้วนะ
เดี๋ยวทำไมมันเหมือนไม่ค่อยคมอ่ะ ผมเชียร์หนา
มันต้องเอ็นคออย่างนี้ ช้อนเข้าไปเลย ช้อนเข้าไปเลย เธอตัดไปปลาย ต้อง แนบติดกับหนังหัว แล้วไถฟึบฟึบฟึบ ได้หรอมั้ยฮะ
เอ้ย
พอแล้วแหละ
ทำไมมันอยู่แล้วอ่ะ
เธอต้องกดปุ่มอีกทีนะ อืม
มัน
ขอบคุณครับ
ทำไมเวลาเชียร์
เท่ากันนะนะฮะ โอ้ยยุงกัด
ทำไมเวลาเชียร์ตัดผมเชียร์ไม่ได้ฉีดน้ำหรอ
อะไรอ่ะ อืม
เหรอ เราเห็นอาจารย์เราตัดผมเขาต้องฉีดน้ำให้มันหมาดๆตัดง่ายกว่าแห้ง
อืม
ๆฟุดฟุด
อันนั้นอาจารย์เธอ อันนี้ Cheer
รู้แล้วมันแบบอันนี้แบบเหมือนแบบเขาตัดแบบเนี้ย ไถอย่างนี้
เออ
ไถ แบบต้องใช้หวีซ้อนแล้วก็ไถไปเลยอ่ะ ไหนเราลองมั่งดิ ว่า จะเรียกผมเชียร์ก็หนา
วันนี้อาจารย์ตาลจะโชว์ตัดผม
เออ อ่ะเดี๋ยวจะหั่น
อ่า
มันก็ไม่สวยอ่ะ
เพื่อจะดูซิกแพคนะ
แสดงว่าแบตเตอรี่นี่มันไม่ค่อยดีแล้วว่ะ
ดี อันนี้ดีที่สุดตั้งแต่ซื้อมาแล้วนะ อันนั้นมันไม่ใช่หวีที่เอาไว้ตัดผมนะเธอ
ก็รู้แล้วมันมันแลนี่ดีไง
มันเล็กอะ
ตรงนี้มันเอาอะไรไปไถอะ
หึ อันนั้นเดี๋ยวใช้เบอร์ศูนย์
นะ
อืมไอ้ขนขนใช่ไหม
อืม
พอมั้งเธอมันน่าจะเสร็จแล้วแหละ
มันไม่คม
โอเคทำภาพ
ถ้าเป็นเราต้องแบบ ฟรุดไปเลยอ่ะ
เออ จะแค่ไม่ให้ตรงนี้มันพองเฉยๆจะไว้ผมยาวๆไง
อืม อืม
ไว้ผมยาวๆทรงใหม่
อ้าวเอาแก้วทรงใหม่มาอีกแล้ว
ปีสองพันยี่สิบหกก็ต้องทรงใหม่
นั่นนั่นนะแต่ละทรง ไม่เหมือนมนุษย์มนาเขาเลยอ่ะ
อ้าวก็จะได้ดูดูรูปว่าเอออันนี้
อืม นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
Cheer ปีสองพันยี่สิบสี่ <laughs> ตัดแบบอันนี้ Cheer ปีสองพันยี่สิบห้าอันนี้ Cheer ปีสองพันยี่สิบหก หรือว่าทรงนี้ไปเวียดนามดีเธอ
ว้าย แม่ก็บอกว่า Cheer ตัดผมทรงอะไรวะเนี่ย
เออเฮ้ยทรงนี้ก็เท่เหมือนกันนะ คือไม่ต้องตัด
โอ้ยไม่เอาอะ
หึ
เอาสั้นๆลงมา
เออนี่ไป
อืม
ไปแคราพาซ่าก็ทรงนี้
อะไรก็ไม่รู้ ทรงผม
ว้า
นั่น
เดี๋ยวใช้กรรไกรซอยหน่อยแล้วกัน
ต้องร้องเพลงนอกจากช่างตัดผมพี่นั้นไม่เคยก้มหัวให้ใคร
เหรอ
เออเคยฟังไหมเพลง
ก็ เคยอยู่อะ
เออ เออเอาข้างหน้าเอาออกหน่อยไอ้ชอยๆนี่ให้มันเป็นผมม้านะ
อ้าว
เหมือนเด็ก
Cheer ไม่อยากได้ผมหมา
ๆเออ นั่นแหละรอ โอ้ยทรงเมื่อกี้แลทรงนกกระจอกอะไรก็ไม่รู้
เหรอ ไอ้ทรงนี้เท่กว่าเหรอ
เออเอาสั้นๆหน่อยข้างหน้าที่มันชี้อะ สายตาคนปกติ ข้างหน้าที่ยอยๆอ่ะ
ข้างหน้าประมาณเนี้ยแหละเดี๋ยวเธอมันทุสายาว
โอ้โหผมเดี๋ยวมันก็ยาว
เออวันนั้น Cheer อุตส่าห์ ปล่อยไว้ตั้งนานก่อนมันจะยาวขนาดนี้
อื้อหืออื้อหือหนีบอย่างนั้นเลยเหรอ
อืมอันนี้มันกรรไกรซอย นี่ไงมันจะได้ผมที่เรา นี่ออกมา ให้มันบางลงอันนี้มันหนาเกิน
อืม
นี่
นั่น
เทคนิคอาจารย์ Cheer
อืมอืมอุ้ย เห็นตัดผมแล้วมันไส้ว่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ จะตัดให้ Cheer เหรอ
จะเอาโต๊ะมาวางไว้ตรงนี้ก็จะ ไว้กินข้าวที่ไหนได้มันจะไปกินตรงนี้หมด
จะได้กินไหม
ไม่ได้กินเลย
เออ อุ้ยผมเข้าตา
ยังไม่ได้เก็บตังค์พ่อเลย
เธอสั่งอะไรมาใหม่
นะ ก็น้ำยาปรับผ้านุ่มไง
เหรอ
เจ็ดร้อยเท่าไหร่สิบสาม
ทรงใหม่ของ Cheer ทุกคนทรงนี้จะไปเวียดนาม ทรงใหม่ต้อนรับปีสองพันยี่สิบหก New Hair for twenty twenty-six
สาม
เออเริ่มบางขึ้นนะเธอ รู้สึกหวีง่ายขึ้นเยอะเลย
เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบส สามสิบสี่สิบห้า
Cut the thick hair. ตัวนี้มีผมงอกสองเส้น แล้วก็หวีออกอย่างนี้ทุกคน
ยี่สิบเอ็ด
After I drop out from high school, I never go to barber shop again because I cut my own hair with myself.
สองสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่สิบสอง
เออผมเข้าตา ตัดข้างหน้าออกหน่อยนะเธอ
เออนะ
มันก็กลายเป็นผมม้าเหมือนเดิมมาดิ
<laughs> นั่นแหละ หล่อเว้ยหล่อมาก
เหรอ
เออ
ชอบทรงนี้เหรอ
อืมมาถ่ายรูป
ตัดเอาใจแฟนหน่อย
อืมถ่ายว่าถ่ายรูปก่อน
จริงๆชอบให้มันมาบางตาหน่อย
อืมนี่แม่เจียตัดผมทรงใหม่ เออ
ๆมันก็คล้ายๆทรงเดิมอยู่นะแต่เออไม่เหมือนเดิม
อืม
นี่อันนี้ตัดแบบ
เออ
รองรองทรงสั้นนะใช่ไหม
อืม อืม
เออ
นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ ได้อยู่
เออลองทรงสั้นครั้งแรกในชีวิต
เอาอะไรมาก อืม ปกติมีแต่ทรง
ลองทรงสูง
ทรงเขาเรียกว่าทรงจิโก้อะ
เออ
เออ อุ้ยตอนนู้นน่ะเขาฮิตมากเลยนะทรงที่ Cheer ทำตอนแรกอะ
เหรอ
ช่วงแบบ เหมือน ไอ้นี่
เฮ้ย ตอนแรกจะเสร็จแล้วเหลือไอ้นี่เหลือไอ้นี่อะไรนะไอ้ข้างหลังอะ
มันก็สวยแล้วนะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ไง
เจียนเจียนอะเราให้มันกุดๆเหรอ
เออตีนเต่า ใช่
มันมันสั้นมากมันก็ไม่สวยอะ
นี่ไม่ใช่
เอาไหน
ไอ้ขนขนไง
มามาใส่ให้
ขนขน
เนี่ย
อืม เดี๋ยวมันจะยาวขึ้นมา เธอมือหนึ่งต้องจับหัว Cheer ไว้ป่ะ ต่อไปตาลก็เป็นช่างตัดผมได้เลย
ใครจะมาให้เราจ้ะ
เออ
ไหนดูสิ ได้แล้ว
โอเคขอบใจจ้า thank you ตาลทำอาหารเสร็จแล้วเหรอ โอเค โอเคทรงผมใหม่ Cheer ทุกคน My new hair ว้า ต้อนรับปี สองพันยี่สิบหก ว้า อุ้ย
จะร้องทำไม
ร้องเสียงดัง
เออ
เดี๋ยวคนตื่น โอเคทุกคนไว้เจอกัน บ๊ายบาย See you everyone. Bye.